ค่ะ วันนี้ครูจะสาธิต การสร้าง pattern เสื้อตัวนี้นะคะจะเป็นเสื้อ ตั้งเอวนะคะเหมาะสำหรับวัยรุ่นถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ให้ความยาวเท่าสะโพกบนนะคะ ส่วน เกล็ดทรงแถวนี้จะไม่มีมีแต่เกล็ดข้างล่างขึ้นมานะคะ2เกล็ดนะคะสำหรับคนที่เอวเล็กๆก็จะ2เกล็ดถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็อาจจะเกล็ดเดียวนะคะแถวนี้จะไม่มีรอยเกล็ดทรงเพื่อที่จะรักษาลายไว้นะคะอันนี้จะเน้นการโชว์ลายผ้านะคะ ตรงนี้ก็ให้ตรงกันลายจัดลายให้ตรงกันตรงนี้เกาะเจาะนะคะเจาะตรงคอ สวมหัวได้มีกระดุม1เม็ดเพื่อเปิดให้ความกว้าง ของคอกว้างออกไปจะได้สวมได้นะคะใส่ซิปด้านข้างนะคะให้นักเรียนดูแล้วทำตามเลยนะคะเราจะใช้ หลักการ pattern การสร้าง pattern จาก ฉบับพื้นฐานนะคะนักเรียนก็เข้าไปดูเลยนะคะใครที่ยังไม่มีก็หานะคะที่เพจแล้วนักเรียนก็ ดูที่หน้าชิ้นหน้าชิ้นหลังเท่ากันเลยนะคะ ตัวเข้ารูปแบบง่ายนะคะเดี๋ยวดูแล้วทำตามนะคะ โดยมีขั้นตอนดังนี้นะคะ อันดับแรกให้นักเรียนทำเส้นต่างๆให้ครบเหมือนทุกครั้งนะคะ ตรงนี้จะเป็นสันทบนะคะสันทบกลางเราจะสร้างชิ้นหน้า1ชิ้นชิ้นหน้าปกติเสื้อผ้ามันจะมี4ชิ้นหน้า2หลัง2ทีนี้เราสร้างชิ้นเดียว ข้างเดียวนะคะเราสร้างข้างเดียว ด้านหลังเราก็สร้างข้างเดียวเช่นกัน ทีนี้พอนักเรียนได้เส้นต่างๆครบแล้วนะคะนักเรียนก็ทำกรอบคอไว้ลงอันนี้3อันนี้3 2อันรวมกันเป็น6เราก็ต้องไปทางนี้6เท่ากันนะคะ จากนั้นรอบอกใครอยากทำไซส์ไหนก็วัดไปนะคะรอบอก ตัวนี้เข้ารูปนะคะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็บวก10นะคะถ้าตัวเล็กๆผอมๆก็บวก8นะคะ บวก8หาร4นะคะแล้วแต่ใครชอบตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ ตัวไซส์นี้นะคะครูเอา24เซนคือหารแล้วนะคะหารแล้วได้เท่านี้นะคะได้มาจากรอบอกบวก48หารด้วยแล้วก็หาร4นะคะถ้าไซส์ M ขึ้นไปให้บวก10หาร4นะคะ จากนั้นตรงนี้คือที่บริเวณที่เราหารได้นะคะ บวก10หาร4จากนั้น เอวนะคะเอวใครเท่าไหร่หารไปนะคะอย่างตัวนี้เอว26นะคะ ครูก็จะวัดไป หาร4นะคะเอว26หาร4อยู่ตรงนี้เราจะทำ2เกตนะคะ เพื่อให้เชฟเขากระชับเข้าไปนะคะเราก็ต้องบวกไป4เซนนะคะ แบ่งเป็น2เกตเกตละ2เซนนะคะ2 2นะคะทีนี้ ความยาวถ้าอย่างตัวนี้เขายาวแค่ระดับเอวเห็นไหมคะแค่ต่ำกว่าเอวนิดนึงนะคะเอวก็จะอยู่ประมาณเส้นสีขาวต่ำจากเอวลงมา ประมาณ6เซนนะคะนักเรียนวัดไปเลยนะคะวัดต่ำลงไป6เซนนะคะนี่คือความยาวจากเอวลงไปนะคะ ก็ขีดเส้นตรงเลยนะคะอันนี้คือชายเสื้อตรงนี้คือเอวที่เราวัดไว้นะคะ คราวนี้ ให้นักเรียน เอาไม้บรรทัดมาโค้งนะคะโค้งเอาตรงที่ครูเขียนว่าเอวไว้นี่นะคะ โค้งไปอย่างนี้นะคะ ตรงนี้เราเผื่อ เป็น2เกตนะคะเพราะว่าข้างบนเราจะไม่เอาเกตเลยนะคะ คราวนี้ไหล่นะคะแบ่งครึ่งช่องนี้เลยนะคะ เพราะว่าเสื้อแต่ละตัว ตรงไหล่นี่ก็สำคัญนะคะนักเรียนจำเอานะเป็นแบบแบบไปนะคะ คราวนี้ไหล่หาร2นะคะไหล่ใครเท่าไหร่หารไปหาร2ไหล่หาร2นะคะ บ่าหน้าหาร2วัดจากกึ่งกลางนี่เลยนะคะเส้นนี้คือกึ่งกลางนะคะ แล้วนักเรียนก็ วัดไปนะคะไหล่หาร2คราวนี้รักแร้เราถ้าเราต้องการชิดๆเอาเส้นนี้นะคะเดี๋ยวนี้เขานิยมชิดๆถ้าใครต้องการหลวมๆก็ลดลงมา 1-2 เซนนะคะ ตัวนี้เอาชิดนะคะเราขีดมาก่อนครึ่งทางที่ให้ขีดครึ่งทางเพราะว่าเสื้อตัวนี้เขาลักษณะเขาเป็นอย่างนี้นะคะครูวาดให้ดู เสื้อตัวนี้เขาจะเป็น ตั้งเอวอย่างนี้นะคะตั้งเอวเหมาะสำหรับใครที่ชอบนุ่งซิ่นนะคะจะมี2เกตอยู่ตรงนี้นะคะ ทีนี้ตรงนี้เขาก็จะเว้าเอวหน่อยแล้วก็ผายออกนิดนึงนะคะตัวทรงสั้นนะคะตรงนี้ไม่มีเกตเลยคอปีนแบบปีนขึ้นไปเลยนะคะ แล้วก็เจาะตรงนี้ติดกระดุม1เม็ดนะคะทีนี้แขนเขาตรงนี้จะเป็นแขนรูดพองคล้ายๆตุ๊กตาแต่ว่าปลายเขาจะเป็นกระบอกนะคะปลายเขาจะเป็นกระบอกเพราะฉะนั้น ตรงนี้เขาจะมีตัดต่อนะคะตัดต่อแขนส่วนนี้ตรงนี้เขาก็จะรูดนะคะให้นักเรียนดูแล้วก็ทำตามนะคะ ตัวนี้จะเป็นอย่างนี้นะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเปิดซิปข้างเอาถ้าเกิดใครไม่ชอบซิปข้างก็ให้ไปทำซิปด้านหลังได้เลยเพื่อที่เวลาสวมใส่มันจะได้เปิดช่วงนี้ได้จะได้สวมได้นะคะ ถ้าเปิดซิปข้างนี้เราก็รูดแล้วก็สวมหัวเลยตรงนี้มีกระดุมนะคะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ทีนี้แขนตรงนี้มันรูดเราจะต้องลดไหล่นะคะถ้ามีแขนรูดข้างบนให้นักเรียนลดไหล่เข้ามา2เซนนะคะ ลดมาทางนี้นะคะ2เซนลดเข้ามาทางนี้นะคะ2เซนจากนั้นเอาไม้โค้งเราเข้าที่นะคะแล้วก็เอาปลายปกติเขาอยู่ตรงนี้เราก็หุบเข้ามาทางนี้นะคะ แล้วก็โค้งไปนะคะนี่ก็จะได้ แค่ ไหล่ตรงนี้นะคะลดเข้ามา ไหล่ตรงนี้ลดเข้ามาบ่าหน้าที่เดิมนะคะคราวนี้เราจะมาหาเกล็ดทรงก่อนนะคะเราก็ต้อง เอาไหปลาร้าเป็นหลักวัดอกสูงอกสูงใครเท่าไหร่วัดไปอกห่างหาร2นะคะ อกห่างหาร2อยู่ตรงนี้นะคะแล้วนักเรียนก็ วัดตรงนี้ด้วยเพื่อที่จะตรงๆนะคะนักเรียนก็ขีดตรงๆลงไปเลยนะคะ นี่ได้แล้ว1เกต เราก็จะเอาไปทางนี้หมายความว่าอยู่ในนี้มันช่องละ2ใช่ไหมเราก็เอามาก่อนช่องหนึ่ง แล้วก็ไปข้างละ1เซนนะคะเราต้องการเกตละ2เซน2เกตนะคะ ตรงนี้ก็ให้ต่ำจากจุดอกนี้ลงมา3เซนนะคะนักเรียนต้องลดต่ำลงมา3เซนก่อนถึงขีดนะคะในกรณีที่ แถวนี้ไม่มีคัดเส้นนะคะต้องการเกตแต่เฉพาะตรงนี้ นะคะจากนั้นที่เหลือ ตรงนี้ให้นักเรียนขีดตรงนี้ยาวๆมาเลยแล้วนักเรียนวัดจากตรงนี้มา12เซนนะคะแล้วนักเรียนขีดมาเลยนะคะ12เซนให้สังเกตว่าตรงชายเสื้อตรงนี้จะเป็นห่างกันเล็กน้อยเพื่อที่จะหุบเข้ามานะคะไม่งั้นมันจะชี้ออกจะไม่สวยนะคะตรงนี้เป็นเกตนะคะตรงนี้คือชายเสื้อคราวนี้เหลืออีกเกตหนึ่งเมื่อกี้เราเอาเกตนี้มาใช้แล้วคราวนี้เหลืออีกเกตหนึ่งเราจะเอามาใช้ตรงนี้ เราก็ให้ห่างออกไป ให้ห่างออกไป3เซนนะคะแล้วก็ไป2เซนก็หมายถึงเอาเกตตรงนี้มาใช้ นะคะหมายถึงเอาเกตตรงนี้มาใช้แล้วนักเรียนก็ขีดเส้นตรงเลยนะคะขีดลงไปข้างล่างเลยทำเหมือนอันนี้นะคะ ตรงนี้ก็ขีดมาตรงนี้ตรงนี้ก็ขีดมาตรงนี้เห็นไหมคะแถวนี้ก็จะเป็นช่องนะคะ เป็นช่องนี่คือเกตนะคะแล้วเกตนี้อันแรกอยู่ตรงนี้อันที่สองต้องต่ำลงมาประมาณ 2-3 เซนนะคะ เอาต่ำลงมาจาก เท่าตอนแรกเท่ากันให้ต่ำลงไปนะคะ วัดให้ 2.5 นะคะให้ต่ำลงมาประมาณนี้นะคะก็เป็นเกรดที่1กับเกรดที่2เสื้อตัวนี้ก็มี2เกรดแล้วนะคะคราวนี้สะโพกนะคะให้นักเรียนมาวัดริมนี้เลยนะคะตรง12เซนนี้วัดเลยสะโพกเราเท่าไหร่หาร4นะคะ อยู่ตรงไหนก็คือตรงนั้นห้ามไป ทำอะไรมันแล้วก็เอาอันนี้มานะคะเอาตรงที่เขียนว่าเอวนี้มาวางไว้ตรงนี้นะคะใครอยากรู้ว่าเอวอยู่ตรงไหน ก็หาไม้บรรทัดนะคะที่เพจนะคะแล้วเดี๋ยวจะไปแจ้งให้ดู แจ้งให้นะคะตรงนี้20กับ30แบ่งครึ่งนะคะ นี่ทำตามนี้เลยก็แปลว่าเสื้อตัวนี้เราใช้แค่ตรงนี้นะคะ ข้างล่างเราไม่เอายาวเราเอาสั้นๆนะคะก็จะได้หน้าตาแบบนี้ออกมานะคะ เดี๋ยวมาทำคอนะคะ คลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจต้องทำให้ทีละคลิปเพราะว่าเดี๋ยวมาทำคอมันต้องอีกหลายอย่างนะคะเอาทีละคลิปนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันค่ะ สวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้า